บอยสวัสดี
แชมป์ สวัสดี
เมื่อวานรางวัลที่หนึ่งที่
อันนี้คุยกันไว้อะ
ที่บอยบอกว่าให้เก็บไว้ให้ในไลฟ์เพราะว่าลูกค้าต่อเยอะมากอันนี้จริงๆเพราะว่า
ใช่
พอติดรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยเนื้อหอมเลย
มันก็ไม่ใช่บอกว่าพี่ก็ดูไว้ตั้งแต่ยังไม่ติดรางวัลเลย
คือพี่บอยบอกว่าให้เอาเก็บไว้หน้าไลฟ์ผมเก็บเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคนถามเยอะมากอันนี้ขออนุญาตติดไมค์นะเพราะว่า
เออเก็บไว้หน้าไลฟ์หน่อย ได้ได้ได้
เพราะว่า
อันนี้เอาแบบว่าเรียวๆกันเลย
เพราะว่าพี่บอยบอกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้มาดูหน้าร้านผมก็เลยโอเคเตรียมไมค์ไว้ถ่ายกับคนดังนะ
น่าก็ต้องดู ขอให้สวยจริงแล้วกัน
สวยพี่เพราะว่า
อืม
พี่จะดูอีกเหรียญหนึ่งไหมเศรษฐี เหรียญนี้สวยมากที่ผมส่งไปเนื้อเงินยังไม่ติดรางวัลเลยเพราะว่าคนส่งเยอะจริงๆก็พี่บอยบอกว่าให้
ใช่ไหม อันนี้เขาติดเป็นแยกไหมทองคำเงินเงี้ย
รวมหมด
รวมเลยเหรอ
รวม
โหเยอะดิ
ก็วัดกันที่ความสวยอะ ก็รางวัลที่หนึ่งอะครับ
จานสาธุ
ต้องบอกว่า
นี่เป็นเปิดโลกทองคำเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะถ้าจบนะถ้าคลิปนี้ถ้าไม่จบผมก็ไม่ได้ลงเพราะว่านัดดูเราราคาเรายังไม่ได้ดิว
เพราะว่าเมื่อวานพี่บอยบอกว่าขอ เก็บไว้ให้หน่อยที่หน้าไลฟ์เมื่อวานผมขึ้นไลฟ์สด
อืม
แล้วพี่บอยบอกว่าเอาเอาเอาแยกไว้หน่อยเหรียญทองคำเดี๋ยวมาดูที่หน้าร้าน
ตลับเพชรแท้ไหมเนี่ย
โอ้ยเพชรแท้เด็กครับพี่ชาย
แต่ว่าตลับเพชรนี่น่าจะแสนแล้วมั้ง
ชื่อผมโลโก้ผมไม่เล่นเพชรเพชรไม่แท้
เฮ้ย
จริงๆพระสวยพี่
โอเคได้ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ไม่เอาราคากันเลยเพราะพี่ก็เป็นคนที่แบบถ้าชอบอ่ะแชมป์ก็รู้อยู่พี่พี่บูอยู่แล้ว
อืม
ยังสายบูอยู่แล้ว
คืออันเนี้ยคือพอมันติดที่หนึ่งอ่ะมัน
มันอัพอ่ะ
มันมันแข่งกับความสวยแล้วเมื่อวานมันเป็นงานใหญ่ระดับประเทศพี่บอยก็รู้
ใช่ใช่อันนี้เข้าใจ
เพราะว่าจัดโดยที่
พี่โทรไปคุย
จัดโดยป๋าเลย
พี่โทรไปคุยแล้วบอกว่าหลังไมค์ก็บอกว่าเก็บไว้พี่
อืม
แต่อยู่ที่ว่าราคาเรายังไม่ดีลกัน
ใช่เข้าใจเพราะว่าเมื่อวานพี่บอยบอกว่าเก็บไว้ให้พี่หน่อยก็
จริงอันนี้จริง
ถามถามถามคนหน้าไลฟ์ได้เมื่อวานพี่บอยบอกว่าเก็บพิมพ์หน้าไลฟ์ผมเลยบอกว่าเก็บ เก็บเหรียญเนี้ยไว้พี่หน่อยแยกไว้หน่อยเดี๋ยวพี่มาดู
อ่าแล้วไม่ได้หาง่ายด้วยนะ
คือ ใช่คือคือถ้าจบราคาก็
อืม
ก็ก็แบ่งเพราะว่า
แต่ถ้า จบไม่จบ ไม่ว่ากันนะราคาที่พี่มีตัวเลขมาเนี่ยพี่ก็พร้อมพี่ก็พร้อมซื้อเออ
เข้าใจ ผมก็เข้าใจเพราะว่าเนี่ยพอติดที่หนึ่งอ่ะมันก็ขอแบบ เขาเรียกว่าอัพหน่อยนิดนึง
พี่ส่องแล้วเมื่อกี้เนี่ยสมบูรณ์ดี
สวยเพราะว่า
อ่าสวยแหละอ่าง่าย
เพราะว่าถามว่า
สวยจริงสวยจริง
เมื่อวานเนี่ยรางวัลที่หนึ่งมีเพียงแค่องค์เดียวไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อเงินเนื้อทองคำที่ส่งคนแข่งกันเยอะเพราะว่าเป็นงานใหญ่
อืม
เพราะว่า ต้องบอกว่างานหินนะ
ใช่ใช่
ขนาดเหรียญเศรษฐีอีกองค์หนึ่งผมสวยมากเลยเนื้อเงินไม่ติดรางวัลเลยที่สี่ยังไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยคือไม่ได้เลยเหรอ
อ่าสวยกิ๊บเลยไม่ไม่ติดอะไรเลย
อืม
แต่ว่าองค์เนี้ยคือ โหอันนี้องค์หน้าใหม่ในวงการด้วยพี่บอย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เข้าใจ
จริงๆองค์หน้าใหม่ องค์หน้าใหม่ในวงการองค์นี้สวย
อ่ะเท่าไหร่ดีวะ
เอางี้แล้วกันผม
เอาเลยเข้าเรื่องเลย
คือ
ใจร้อนแล้วมาจากบ้านเลยนะมาหาเนี่ย
ใจหนึ่งผมก็เสียดายนะแต่ว่าคือพี่บอยมาแล้ว
ได้คุยกันแล้วเออ
ใช่ผมผมรู้อยู่แล้วแหละสไตล์คือต้องมาจบที่หน้าร้านเพราะว่าถ้าโทรคุยอ่ะผมไม่เอา
อืม ใช่ โทรคุยไม่จบหรอกเพราะหนึ่ง
โทรคุยผมไม่จบหรอกเพราะว่า
เราผมอ่ะผมซื้อผมต้องมาเห็นพระเราต้องมาเห็นพระด้วยแชมป์พี่ต้องมาตีสภาพพระเอออันนี้พี่ยอมรับว่าสวยก็คือสวยอ่ะสวยพี่ยอมรับ
คนโทรจีบเยอะ อืม
แต่อยู่ที่ราคาแล้ว
เอ่อ คือผมขอสี่ล้านห้าแล้วกันพี่เพราะว่า
สี่ล้านห้าสี่ล้านห้าแสน
ใช่เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งด้วย
สี่ล้านห้าแสน
คือพี่บอยอย่างนี้ ในรอบสิบปี หลายๆสิบปี
อืมอืม
ที่จะจัดโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยโดยตรง
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
โลโก้โดยตรง
อ่าอ่า
และคนเนี่ยแข่งคือต้องการติดรางวัลเนี้ย หลายคนแต่ว่าคือรางวัลที่หนึ่งมันมีมันมีเพียงองค์เดียวไง
เข้าใจเข้าใจ
คือองค์เนี้ย
อืมแต่ถามว่าสวยไม่สวยเพราะหนึ่ง
คือ ก็ระดับประเทศแล้วต้องบอกว่าระดับประเทศแล้ว
ก็ได้ดูรูปในรูปอ่ะพี่ก็ดูอยู่แล้วแต่ว่าเออแชมป์ไปส่งอีกพี่ก็อ่ะไม่เป็นไรส่งมา
ถ้าเปรียบเทียบก็ระดับประเทศองค์นี้ถือว่า
แต่อยู่ที่ราคา อืมอืม
เพราะว่าเราเราชิงกันอ่าเราชิงกันเราชิงกันหลายเหรียญไม่ไม่ใช่ว่าเราชิงกันแค่สี่ห้าเหรียญ
หน้าใหม่ในวงการแหละ อ่าหน้าใหม่หน้าใหม่ในวงการใช่ เออจริง
คือเราประกวดรวมกันกับทุกเนื้อ
อืม
เนื้อเงินด้วยเนื้อเงินสวยๆก็มีเยอะทองคำสวยก็มี
เอางี้แล้วกัน ไม่ข้ามสี่
โหพี่มัน
ไม่ข้ามสี่ล้านแล้วกัน
คือใจมันอยากได้
ไม่มาแล้วอยากซื้อ เอาจริง
เนี่ยถ้าพี่บอยโทรต่อไม่ข้ามสี่ล้านผมก็ไม่คุยจริงๆ
เออ
แต่ว่าวันนี้
ไม่ก็ได้มาคุยไงเพราะไม่เพราะแชมป์ก็ห่วงอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกแชมป์ห่วงอยู่
เนี่ยพอมา สี่สี่ล้านห้าก็กระชับแล้วนะพี่ชาย
ไม่ไม่พี่ไปก็ต้องไปมีมุมนิดนึง
เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยไม่โหไม่ไม่รู้ว่างานระดับอย่างนี้จะจัดอีกไหม
เอางี้ มาแล้วก็วิเราวิถีเทียนเราต่อต่อก็ไม่น่าเกลียดหรอกพี่น้องกันนะ สามล้านแปด
ไม่ไหว
สามล้านแปดแสนนะ
สามล้านแปดไม่ไม่ไม่ไหวพี่
เออ มาแล้วได้ซื้อ
คือมันมันมันได้เยอะกว่านี้จริงๆพี่บอย
ไม่เอาง่ายๆว่ามันก็
จริงจริงจริง
มุมมุมอ่ะ
อืม
มุมมุม ได้ไหม
สี่ล้านสี่แล้วกันพี่
แบ่งได้ไหม โอ้สี่ล้านสี่
ลดลดแสนหนึ่ง
แถมมาไกล พันทิปปกติพี่ไม่เข้านะเองก็รู้อยู่
โอ้ ชั่วโมงเดียวเองบ้านพี่อ่ะ
จริงพันทิปนี่ปกติไม่เข้าเลย รถติดกลับไปนี่รถติด
ผมรู้ไงผมรู้ไงผมรู้ไงว่า
เออ
ว่าพี่เขามาแน่เพราะว่าเมื่อวานถ้าบอกให้ให้เก็บลงหน้าไลฟ์เนี่ยมาแน่นอน
อืม
ถ้าให้เก็บลง
ก็มาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าก็ราคาเรามาคุยกันอีกไง
หน้าไลฟ์ เอ้
อ่ะเอาแบบว่าลงให้เยอะๆหน่อยมันโอ้โหลงแสนเดียวไม่ไม่ไหวดิ พี่ไปพี่ขายไม่ถึง
อย่าบอกนะเนี่ยขนขนเงินสดพร้อมจบเลย
พี่ไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ก็พอติดเงินสดมาบ้าง
เอาไง
เออเอาจริงเลย
เอาเงินสดมาล่อเราอีกแล้ว
เออพอติดเงินสดมาบ้าง
เรา รู้ว่าแบบว่าเราแพ้เงินสด
เอาเป็นว่า
อืม ขออีกคำหนึ่งได้ไหมล่ะพี่เอาเอาแบบว่ากระกระชับหน่อย กระชับขึ้นมาหน่อยครับแบบรักกันเพราะว่าพี่ก็พี่เลิฟผม
สามเก้า เออรักกันอ่ะสามเก้าน้อง
ไม่ไหวเลย
อุ้ยสามล้านเก้าพี่ว่าฟิตนะชั่วโมงนี้ซื้อผ้าใหญ่อ่ะอ่ะ จากเศรษฐกิจที่เงียบๆแบบนี้อ่ะ
มันมันมาสวยจริงนะ
คือง่ายว่าเราผ้าสวยอ่ะคือความอยากได้อ่ะแล้วพี่อยากได้พี่มันเป็นคนที่แบบ
ชั่วโมงก่อนชั่วโมงก่อน
ลุยอยู่แล้ว เออ
ชั่วโมงก่อน สุดกว่านี้นะราคา
แล้วทองคำนี่เป็นอะไรที่แบบคือชอบด้วย
สี่ล้านสามโอเค
โอ้โหสี่ล้านสามไม่ได้ดิแชมป์ไม่ไหวดิ
ผมก็ได้นิดหน่อยเพราะว่ามันมันองค์หน้าใหม่อะ คือคือถ้ามันไม่ระดับประเทศนี่ผมก็ไม่ซีเรียส
เข้าใจแหละ ชั่วโมงนี้ อ้าวถามว่าพี่ซื้อไปพี่ขายได้เลยปะมันขายได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายได้เลยนะพี่ก็ต้องไปเก็บ
อืม
เดี๋ยวใบนี้ก็ยังไม่ได้มาด้วย
แต่ว่ามัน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 ดีต่อใจอะว่าเฮ้ยมันระดับประเทศแล้ว
เออเข้าใจตรงนี้
คือนึกออกป่ะว่าเบอร์หนึ่งในวงการแล้วอะ
อืม
เพราะว่าคนก็ส่งเยอะ
ก็ถึงมานี่ไง ก็ถึงมานี่ไงปกติพี่โอ้โหนี่รถติดแล้วกลับรถติดด้วยก็รู้ๆกันอยู่ นี่มานี่ก็อยากได้ซื้อ
สี่ล้านสาม
สามล้านเก้า ต่อแบบมีผลนี่ต่อคือต่อซื้อนะไม่ได้ต่อนี่นะเออพี่ต่อซื้อ
ต่อหกแสนเลยนะ
คือต่อนี่ต่อจ่ายเลยเออ ต่อซื้อ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเอาแบบเรียวๆเลยผมขอเรียวๆเลยว่าคลิปนี้ผม
ว่า
ซื้อผมต้องการมาซื้อแล้วก็ผมกล้าพูดเลยว่าหน้าใหม่ของวงการนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวรอดูกัน จริงขอกัน
สามล้านเก้ามัน
โอ้พี่ว่ามันก็
มันเสียดายเด็พี่ผม
ชั่วโมงนี้เนี่ย
ผมซื้อก็สามล้านกว่าแล้วจริง
เองกว่าเองกว่าเท่าไหร่อ่ะแต่นี่พี่เบียดเขาสี่แล้วนะ
ๆพี่ก็รู้อยู่เพราะว่ามัน ถามว่าเราเปิดเนี่ยกำไรห้าแสนกว่าหกแสนเนี่ยในวงการมันก็ไม่ได้เยอะหรอกถ้าเป็นพระพระใหญ่ถูกป่ะมันก็ไม่ได้หาง่าย
อืม เออ เดี๋ยวพี่ดิยังไม่รู้จะขายใครเลย
อืม
เออซื้อไปเก็บ จริงอย่าดึงเลยโอ้โหมาแล้วกลับกว่าจะได้กว่าจะได้นี่
กำ กำไร มันไม่เจอแล้วนะ
คือส่องแล้วแล้วก็เห็นรูปเห็นรูปอ่ะตอนเปลือยใช่ไหมเปลือยมันก็เห็นแล้ว
เอางี้พี่ผมคือจริงๆอ่ะเปิดสี่สี่ล้านห้าเนี่ยกำไรมันมันมีแหละแต่ว่า
อืมมีกำไรอย่าดึงเลยเออ
แต่ว่าสี่ล้าน
พี่น้องกันพี่น้องกันสะกดเป็นปะเนี่ยพี่น้องกันเนี่ยเออ
สี่ล้านสามสี่ล้านสาม
โหไม่ไหว
เอางี้ผมขอพี่อีกคำหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะพี่กระชับให้ผม
เอาให้จบเลยนะแชมป์
เอาแบบว่า
ถ้าไม่ได้หนีเลยนะ
เอาแบบว่ารักกัน
ถ้าไม่ได้หนีเลยนะ
โอเค
ราคาเนี้ยจริงๆได้ไม่ได้คือตรงนี้เลย
อืม อืมวัดใจเลย
คือสุดแล้ว
ผม
เอาราคาแบบพี่น้องเลย
อืม
สี่ล้านถ้วนแล้วกันสี่ล้านถ้วนนี่คือพี่ฟิตแล้วฟิตมากเลย นะ จริงๆแล้วพี่ก็เองก็เห็นใจพี่ด้วยพี่ขับรถมาไกลแล้วก็โหก็จะกลับรถติดอีกถึงถึงบ้านน่าจะสองทุ่มนู่น
นี่ผมบินไปซื้อที่นู่นเลยเนี่ย
เออเห็นในตอนที่เองเออลงรูปรูปมาให้อยู่
อันนี้นั่งเครื่องบินไปซื้อเนี่ย
อืม
นั่งเครื่องบินไปซื้อนะครับไม่ได้ขับรถมาซื้อเลย
เห็นเห็นเออพี่เห็นอยู่ แล้วพี่ก็ติดตามตั้งแต่เองนั่งเครื่องบินพี่ก็ทักคนแรกเลยพี่ทักเลย
นี่นี่อันนี้มือแรกจริงแล้วทีเนี้ยพอออกบัตรผ่าน
อ่ามือแรก เป็นคนถามพอเป็นคนถามคนแรกด้วย
ใช่พอออกบัตรผ่านพี่บอยก็
เออ ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายในไลน์เห็นในไลน์แล้ว
ต้องบอกว่าต้องบอกว่ามือแรก
อืม
ต้องต้องยอมให้เขา
เพราะว่าเห็นนั่งเครื่องไปซื้อแล้วก็พี่ก็ทักเลย ตอนแรกคอมเมนต์ก่อนใช่ไหม เออจริงพี่พร้อมเลยคือคลิปนี้อาจจะยาวบอกเลยแล้วก็แต่ก็ผมเตรียมพร้อมที่จะมาซื้อแต่อยู่ที่ว่าน้องแชมป์อ่ะจะแบ่งพี่ไหมถ้าราคามันห่างเยอะแชมป์เข้าใจป่ะชั่วโมงนี้ เบียดนิดเบียดหน่อยพี่ก็เบียดนะ
อื ม
เออแล้วชั่วโมงนี้ใครจะเอาตังค์หลายหลายล้านมามาลุยอ่ะถูกปะล่ะ
เข้าใจพี่แต่ว่า
เออไม่ได้สวยจริง
คือเราเสียดายอ่ะเพราะว่า
เอางี้ถ้าไม่สวยจริงพี่ก็ไม่ฟิต
ใช่องค์นี้สวยจริงเพราะว่า
ถูกว่าล่ะพี่ไม่ซื้อแล้วด้วยอ่ะพี่ไม่ซื้อด้วยซ้ำถูก
ต้องบอกว่าองค์นี้ระดับประเทศนานๆนานๆทีจะจะจัดโดยโลโก้สมาคมโดยตรง
อืมเดี๋ยวนี้ได้ตลับใบเข้าเลยอ่าจริงๆรู้รู้อันนี้เรารู้งานเราเล่นเรารู้ก็เนี่ยเราเรียกว่าภาษาเซียนภาษาเซียนคุยกันแล้วรู้อยู่แล้ว
ในรอบหลายสิบปีเลยในรอบในรอบหลายปีต้องบอกว่าในรอบหลายปี คือมันมันดีมันดีต่อใจ ผมพอมีกำไรแต่ว่ามันก็
มีอยู่แล้วแหละ
มันอ่าบอกบอกตรงๆไม่ได้ดึงพอมีกำไรแต่ว่า
อ่ามีอันนี้มีแน่
แต่ว่ามันอยากได้อีกพี่บอยเอาตรงๆมันหาไม่ได้แล้ว
เอางี้อ่ะ
กว่าจะไปซื้อกว่าจะไปต่อ
จำพูดอย่างนี้
ถือว่าเป็นค่าวิชาค่าทีมงาน
คือในใจกันเลยเพราะ อ่ะพี่ได้มาแล้ว
อ่า
พี่ก็ไม่อยากกลับมือเปล่าองตรงนะ
ครับพี่
คือเตรียมมาซื้อเนี่ยไม่อยากกลับมือเปล่ากลับก็อยากเอาหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อกลับบ้านด้วย
ครับ ครับพี่ก็รู้อยู่ว่าผมเนี่ยร้านผมเนี่ย
อ่า คำเดียวเลย
ซื้อพระแบบ คัดเกรด
คำเดียวเลยนะ
คุณภาพเหลือล้น
อ่าต่อหน้าพี่ๆทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้ นะครับ ผมขอแล้วกันน้องเอางี้เป็นหรือว่าพี่เป็นพี่น้องเป็นน้องพี่แล้วกัน
สี่ล้านสอง
สี่ล้านถ้วน
โอ้เหงื่อแตกเลยเนี่ย
สี่ล้านถ้วน
เพราะว่า
พี่เตรียมตังมาซื้อ แต่ยังไม่รู้หรอกว่าจะจบราคานี้หรือราคาไหนตอนแรกอ่ะพี่ก็มีเท่าแบบเออไม่ข้ามสี่ล้านเนี่ยกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสี่ล้านพี่ได้ไปเนี่ยถามว่าพี่ขายได้เลยไหมพี่ก็ขายไม่ได้เลย
อ่ะถือว่าเอาไว้แบบว่าเรารักกันรักกันคือสามล้านเก้าจริงๆอ่ะผมก็มีกำไรแล้วแหละแต่ว่าคือ
มีพี่รู้ว่าเออต้องมี
คือคือพี่เข้าใจอารมณ์ไหมว่า
แต่เข้าใจเออคือ
เหมือนอารมณ์พี่ซื้อสมเด็จแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยรู้ว่าแม่งขายได้ประมาณเนี้ยเราอยากได้เท่านี้
อ่าอ่าอ่า ทุนมันไม่เกี่ยว
มันไม่มีหรอกว่าไม่ขาดทุนแต่ว่ามันมันอยู่ที่
พี่จะบอกให้นะ ทุนมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เราจะขายไม่ขายละไอ้ตรงนั้นน่ะ
ใช่
กำไรมีกำไรก็อยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยแต่เนี่ยสี่ล้านเนี่ยพี่ให้น้องแบบคือเอาแบบว่าทั้งสองคนแล้วกัน
จะบอกนะเอาเงินสดมาด้วยเนี่ย
พี่มาพี่จะได้มา พี่เตรียมมาแต่อาจจะพอไม่พอไม่รู้เพราะพี่เตรียมมา
เตรียมเพื่อมาซื้อเลยเหรอ
อ่ะให้ให้ไหมเอ้าพี่ออกจากบ้านพี่ต้องเตรียมพี่เตรียมมาเลย
เตรียมเพื่อมาซื้อเลย โหของแท้ว่ะ
เออเพราะว่าเป็นคนซื้อนี่คือเขาชัดเจน
ว่าแล้ว ถ้าบอกว่าให้
อืม พอมาแล้วจะซื้อเพราะพอมาแล้วอ่ะเอาตังมาต้องได้พักกลับ พระแท้ทุกที่ผมบุกอยู่แล้วแล้วอย่างเงี้ยมัน limited ไม่ได้เจอง่ายเราเข้าใจกันนะอืม แล้วสี่ล้านเนี่ยแบ่งพี่แล้วกันเพราะว่ากลับไกลนะเว้ย
อ่ะ แบ่งให้พี่บอยไป
เออ
จบ
โอเคอันนี้สี่ล้าน
สี่ล้านแต่ว่า
เดี๋ยวใบนี้ก็ตามให้พี่แล้วกันเองไป
อ๋อประมาณสามเดือนนะครับก็
งานอ่ะ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสี่ล้าน
ได้ ก็ตังค์
วันนี้เมื่อวานเนี่ยพอดีพี่บอยทักมาในไลฟ์สดตอนที่ผมไลฟ์
ขึ้นมา
เห็นให้เห็นพี่บอยด้วยเนี่ยผมถ่าย
อ่าครับนี่ฮะนับดูได้เลยเดี๋ยวผมมา
เมื่อวาน เมื่อวานพี่บอยทักมาในไลฟ์สดบอกว่าแชมป์เก็บไว้พี่หน่อยนะเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์
โทรไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ่ะเมื่อวานก็วันอาทิตย์ไงเพราะว่าผลผลผลเพิ่งออกวันอาทิตย์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่มากนะครับสำหรับงานประกวดของ
เออ อืม
สมาคมนะผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะจัดโดยโดยตรงเลยโลโก้นี้โดยตรงเลย
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าตังค์พี่มาพอหรือเปล่านะ
แล้วก็คนคนเนี่ยแย่งกันออกบัตรเนี่ยเยอะมากเอ้ยแย่งคนเนี่ยแย่งกันส่งประกวดเพื่อที่จะติดรางวัลที่หนึ่งกันเยอะมากเพราะว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศองค์นี้ก็ถือว่าเป็นระดับประเทศแล้วติดรางวัลที่หนึ่งเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมีเพียง รางวัลเดียว วันนี้ก็
ห้าแสน
นะจบให้พี่บอยไปสี่ล้านอันนี้อันนี้จริงจังนะฮะต่อหน้าพระเลยนะฮะไม่มีแบบ
ชัดเจนครับผมเตรียมมาแล้วอยู่แล้ว
ชัดเจน นะ
อันนี้หนึ่งล้าน
ชัดเจนต่อหน้าพระเลยพี่บอยพระแท้ซื้อจริง
ก็อยากรู้อยากรู้จากผมมีพายดีมา
ซื้อจริงซื้อจริงอันนี้อันอันนี้ซื้อจริงครับไม่
ผมบุกอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ทำคลิปซื้อแล้วก็ลงคอนเทนต์ซื้อส่วนใหญ่จะซื้ออยู่แล้วครับเป็นปกติ
ซื้อจริงซื้อจริง
นับดูก่อนน้องอันนี้
อ่ะครับรบรบกวน
มานับได้เลย
ช่วยช่วยช่วยแชร์นับตังค์หน่อยครับ
อันนี้แชมป์เดี๋ยวต้องดูนี่นะ สามสามอันนี้พี่เอามาเนี่ยมันคือตอนนี้เงินสดเนี่ยสามล้านหก พี่ต้องโอนอีกสี่แสนเลยถูกปะ
ได้พี่ไม่มี
เพราะว่าพี่มาไม่คือเราเอาง่ายว่าใจอะมาอยากอยากจบอยู่มาสามกว่า
ถ้ามีพระผมก็เอานะไม่เป็นไรหกหกแสน
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไม่อยากซื้อไม่อยากขาย
อ๋อนี่อยากซื้อโอ้โห
เออ
ของแท้ของแท้อันนี้อันนี้จบจริงนะครับให้เครดิตเลย
นะครับ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับ เออ
ต่อต้องบอกว่าต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้าเลย
นี่ แล้วซื้อจริงไหม
อันนี้จบจริงซื้อจริงของแท้
นี่การันตีให้ช่องพี่หน่อย
การันตีพี่บอยพระแท้ซื้อจริงอันนี้บอกเลยว่าไม่มีเมค ซื้อจริงๆพระองค์นี้อยู่กับพี่บอยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเป็นของแชมป์เตาปูนนะแชมป์เตาปูนไปซื้อมานะครับองค์นี้แล้วก็ผมเองเป็นคนไปประกวด
อืม อะไรนะ ไป นั่งเครื่องไปตั้งแต่นั่งเครื่องไป
นั่งเครื่องไปทีมงานไปแล้วก็ผมเองก็เป็นคนส่งประกวดเองแล้วก็
ทักไป พอพอพี่ทักแชทไปไอ้ไม่ใช่ทักแชทคอมเมนต์ก่อนเฮ้ยคิดจังพี่เลิฟเออ
น่าจริงจัง
จำได้เลย
นี่พอติดรางวัลที่หนึ่งนี้โทรมาเลยรู้รู้ว่า
เออ เออ
แชมป์เตาปูนเนี่ยคัดพระสวยจริงต้องบอกว่าระดับประเทศ
อ่า อันนี้ไว้วางใจกันครับสุดยอด
รู้ รู้จักคุณภาพ
นะ
คุณภาพเหลือล้นพี่ชาย
อีก อีกสี่แสนพี่ให้อ่ะเงินสี่ล้าน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามสามล้านหก
อ่ะ
สามล้านหก
อ่าอีกสี่แสน
อ่ะนี่ผมได้พระ
ดึง ดึงไม่ไม่ใช่ดึงออกไปกองละพันอ่ะเนี่ย
ไม่มีไม่พี่เอามา
อ่าเราเล่นเราเราไว้วางใจกันโอเค
นี่ ผมได้พระแชมป์ได้ตังค์ win win นะครับ win win กันเลยนี่นะครับขอบคุณมากนะน้องชาย
โอ้ยพี่
แน่นอน แล้วพูดจริงๆเลยเห็นไหมพูดแล้วขนลุกนี่
เสียดายนะ ขนลุก
พูดจริงบารมีหลวงปู่
ทองคำ
นี่แหละครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับใครอยากรู้ก็
อันนี้อันนี้การันตีให้ครับของแท้อันนี้ซื้อจริงนะฮะไม่ไม่มีแบบว่าเฮ้ยแชมป์ยืม
ลองดู นี่ ไม่ได้
ยืมเงินมาถ่ายต่อหน้าพระเลย
ไม่มีผมเอามาดิดูดิกระเป๋าใส่ผม
พี่บอยซื้อจริงอันนี้ซื้อจริง
กระเป๋าใส่บ้านเนี่ยอ่ะโอเค
คือพระองค์นี้ไม่อยู่ที่หน้าหน้าไลฟ์หรือว่าหน้าตู้ผมแล้วเพราะว่า
อยู่ที่ผมครับ
ใช่อยู่ที่พี่บอยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครอยากได้มาเลยครับสี่ล้านห้าน้องๆเออโอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนี่แหละผมผมก็ตีไว้
ขอถ่ายรูปด้วยนะขอถ่ายรูปหน่อย
ผมก็ตีไว้สี่ล้านห้านี่แหละ
โอเค โอเคขอบคุณมากครับวันนี้